ชาวแฟนเพจนะครับ แล้วก็ชาว YouTube นะครับ มื้อนี้ มาไหว้ นะครับ ปราสาท หรือว่าหมู่บ้านนาคานะครับ ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับนี่ครับแผนที่ นะครับนี่ครับ เพิ่นจะแนะนำให้เฮาไหว้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่นจะแนะนำนะครับ อยู่ตรงที่บูชาดอก เครื่องสักการะ นะครับเพิ่นสิแนะนำเฮานะว่าไปไหว้ไสก่อน นะครับ ดอกไม้พวงมาลัย พานบายศรีคำหมาก พลูบุหรี่และ นางรำนะครับเพิ่นมีให้เบิด นะครับพี่น้องผมพาไปเบิ่งนะครับ
สาธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเซโซของลูกด้วยนะ สาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมา ช่วยพลิกชะตา ขอให้โชคดี โชคดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับ องค์หลวงปู่ไพ องค์หลวงพ่อปู่ พญาศรีสัตนราชนะครับนี่ครับพี่น้อง
ที่ได้ลูกแก้วมาเป็น อ้าวจำได้ไปก็เห็นพุดขึ้นมาลูกแก้วหนึ่งเลยพุดขึ้นมาเลยสามหน่วยเลยบอกซื้อเลยลูกแก้วมันกับ330หรือว่ากับ39พยากับ39ออกอีกออกที่3ออกที่39ทั้งหมดทั้งล่างงวดน่ะนะ ก็เลยอัน สิได้กลับไปขอบคุณกันเอาลูกแก้วไปถวาย เหมือนหมดค่ะ งวดที่โดนแล้ว
นะคลิปนี้ นะครับพา มาเบิงนะครับบรรยากาศนะครับในหมู่บ้านนาคา นะครับ ปราสาทปู่ศรีสุโธนะครับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพ้อกันใหม่ครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ